ใครอยากดูกับผมมั่งใครอยากดูก็ทักส่วนตัวหลังบ้าน มีแอปเขียวอยู่ โทรคุยเท่านั้น แต่ต้องมี จองคิวก่อนนะครับ ถึงจะได้ดู โอเคไหม แล้วก็ ผมก็ดูยัน วันนี้ดูถึงตีหนึ่ง โดยประมาณนะ แม่งเหนื่อยกว่าทำงานอีกไม่รู้ทำไม <laughs> อยากดูเช็คเจาะลึกให้ครับ คุณจะเห็นตั้งแต่ชื่อตัวเองเป็นอะไรโดนอะไรมาบ้าง นามสกุลโดนอะไรเบอร์โทรโดนอะไร คนที่เข้ามาโดนอะไร คนที่เข้ามาคนเนี้ย work ไม่ work ในอดีตเพื่อนคนนี้คบได้คบไม่ได้ระวังจะโดนแทงข้างหลังเห็นหมดเลย แต่ไม่ได้เห็นในศาสตร์หมอดูอ่ะไม่ได้เห็นในมุมโหราศาสตร์โอเคป่ะ แต่เห็นจากชื่อที่เข้ามาทำปฏิกิริยากับคุณเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไรถ้าคุณเจอชื่อนี้ถ้าชื่อนี้มันขึ้นว่าเป็นสายเปย์ทำไมคุณจะไม่ได้คนเปย์ ถ้าชื่อผู้ชายที่เข้ามาขึ้นว่าเป็นศัตรูยังไงคนนี้ก็คบไม่ได้นึกออกปะ อยากดูอะไรอ่ะดูได้หมด ถามว่าคนบางคน โดนของอย่างวันเนี้ยอ่ะมีโดนของมา2คนเห็นจากเบอร์เลยอีกคนนึงโดนจากเลขห้อง เมื่อวาน คนที่ดูจากเลขห้องใช่ไหมจ่ายมาเสร็จปุ๊บ ผมให้ตัว confirm ปรากฏว่าใช้ตัว confirm ไม่ได้ผมให้เปลี่ยนตัว confirm วันนี้คุยอีกที คือไม่ได้หมายความว่า จ่ายแล้วทำอะไรไม่ได้เช็คอะไรไม่ได้ ผมทำให้เช็ครู้ได้จนกว่าคุณจะคุยจนกว่าคุณจะรู้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น นึกออกปะ ผมไม่ได้พูดลอยๆผมมีตัว confirm มีคำตอบให้คุณจับต้องได้ครับกับสิ่งที่ผมพูด ถ้าคุณอยู่ต่างจังหวัดคุณอยากไปวัดเดี๋ยวผม นัดคุยให้คุณไปนั่งคุยที่วัด แล้วผมโทรคุยแล้วผมมีตัว confirm ในวัดหลายๆวัด ในทั่วประเทศไทยแม่งโชคดี โชคดีคนไทยมีนะมีช้างเสี่ยงทายพระเสี่ยงทาย ให้ใช้ ผมใช้ได้ ใช้ไปเยอะด้วย ใช้ผมว่าเกิน 2,000 แล้วมั้งตัวเองใช้เองก็เกิน 1,000 แล้วอ่ะยังมีลูกค้าที่เข้ามาอีกใช่ไหมแต่ละคนก็จะแบบ โดน30คำถาม50คำถามถามมาดิ เจ๋งกว่าเปิดไพ่อีกรับรอง แล้วไม่ต้องไปนั่งเชื่อเหมือนหมอดูว่าเอ้ยแม่งจะเป็นยังไงอย่างคนวันนี้ มีคนหนึ่ง ถามที่บ้านไม่ได้ก็ต้องไปวัด แต่ผมอธิบายหลักการให้หมดแล้วไงหลักการผมเป็นหลักการวิศวะไม่ใช่หลักการของโหราศาสตร์นะ เข้าใจไหมฟังให้จบ หลักการผมวิชาผมเกิดมาจากการเอาวิศวะไปแกะโหราศาสตร์ ไม่ใช่การไปอ่านหนังสือเพื่อเรียนโหราศาสตร์ ให้ได้ออกมาเป็นความรู้แล้วเอามาดูคน ไม่ใช่นะผมแกะจากสิ่งที่อยู่รอบๆตัวครับ เพื่อหาทางลัดโดยใช้วิศวะไปแกะโหราศาสตร์เฮ้ยตรงนี้มันมีปัญหาตรงนี้คุณก็ต้องแก้แบบนี้ นึกออกปะ แล้ววิศวะอะไร Mechatronics เว้ย ไม่ใช่อิเล็กทรอนิกส์หรือ mechanic ปกติก็คือเป็น2อัน combine นะ อยากรู้ว่าศาสตร์ผมใช้อะไรกี่เปอร์เซ็นต์ แล้ว พวกไม่มีเวลาเกิดก็ดูได้เหมือนกัน มีตัวทำให้ดูได้เพราะฉะนั้นไอ้พวก บอกว่าเฮ้ยถ้ามันจะมีบอกเวลาเกิดไม่ได้คุณไม่มีเวลาเกิดแล้วคุณจะแก้ชีวิตได้ไงครับ นึกออกป่ะแต่ถ้าคุณมีเวลาเกิดหมอบางคนที่เล่นคุณไสย คุณมีเวลาเกิดคุณยิ่งโดนหนัก นึกออกป่ะแต่ผมอะ คนที่ไม่มีเวลาเกิดผมทำให้รู้ได้ ทำมาแล้วในลูกค้า ผมเคยส่งให้ไปเช็คกับอาจารย์ผมใช่ป่ะที่เป็นโหราศาสตร์เพราะไม่รู้เวลาเกิดก็ต้องพึ่งสูตรเก่าศาสตร์เก่าใช่ไหม พอไปไล่เช็คเขาก็จะเช็คว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น คนนี้ ราศีนี้ มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็น ลัคนาไหน พอมีสิทธิ์ที่เป็นลัคนาไหนก็ต้องมาเทียบอีกว่า ในแต่ละจุดแต่ละช่วงในแต่ละเดือนโดนอะไรอีกแล้วก็เจาะเข้าไปเบ็ดเสร็จสุดท้ายแป๊ก แป๊กเลยผมเช็คมา ลูกค้าผมหลายคนที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผิดอะวางอะไรผิดไปวางเบอร์ผิดไปหรืออะไรเงี้ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่าเวลาเกิดมันผิดตั้งแต่ต้น ก็เลยผมก็เลยหาตัวไม่ส่งให้อาจารย์เช็คละมีวิธีหาเวลาเกิดให้เองแล้วเป๊ะรับคำตอบได้เลย แล้วถึงเอามาให้ใช้ มันผ่านการ เขาเรียกนะการลองการใช้จริง มาแล้วถึงเอามาให้ใช้ถึงเอามาให้เช็ค ทำให้คุณสามารถได้คำตอบออกมา นั่นแหละถ้าดูกับผมอ่ะคุ้มมากอ่ะ อย่างคนวันนี้ดูไปเสร็จคุยไปชั่วโมงหนึ่ง แม่งรู้ทุกอย่างอธิบายไปให้หมดแล้วอ่ะคุณอยากได้ตัว confirm เพราะคุณไม่ได้คำตอบใช่ไหมเดี๋ยวไปวัดแล้ววัดกันอีกทีผมให้เวลาคุยอีก ผมไม่ได้คุยทีเดียวจบคือถ้าจบคือเจาะลึกมันต้องเคลียร์เว้ยหัวมันต้องเคลียร์ ถ้าเคลียร์ได้คุณก็จะเข้าใจว่ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นนึกออกปะ มันเป็นวิชาใหม่ไม่ใช่วิชาหมอดูโอเคไหม แต่มันจะทำให้คุณแก้อะไรหลายๆอย่างในชีวิตได้ คนวันนี้อีกคนนึงเปลี่ยนเบอร์มา บอกว่าไปซื้อเบอร์มงคลมา 30,000 ใช่ป่ะเบ็ดเสร็จโดนของเพราะเบอร์มงคลนั่นแหละ ถามว่าโดนอะไรเป็นความซวยที่ จะต้อง ดวงตกหรืออะไรแล้วแหละแล้วแต่ในดวงนะแต่ว่าพอถือเบอร์นั้นมีสิทธิ์โดนแน่นอนเงี้ยมันเห็นตั้งแต่เบอร์แล้วอีกคนโดนจากเลขห้องเงี้ย ฝันร้ายทุกคืนผมให้เปลี่ยนที่หัวนอนเปลี่ยนเสร็จเมื่อคืนอ่ะสวดมนต์อีกบทหนึ่ง หลับสบาย ทั้งที่ปกติบางคืนฝันแบบฝันหลายๆฝันแล้วตื่นฝันแล้วตื่นตลอด วันนี้ผมก็เลยให้เช็คพอเช็คเจาะลึกปุ๊บ เช็คไปเสร็จได้ทิศหัวนอนก็เป็นทิศที่ผมบอกนั่นแหละ แต่ละห้องมันมีทิศแค่ทิศเดียวครับ ที่จะปัง นึกออกไหม แต่ถ้าห้องมันมีเลขอะไรที่โดนมันก็ควรจะโดนนั่นแหละ ประมาณนั้นนะ โอเคนะครับ